บ้านสปันเนี่ยนะฮะไปที่ท่าอากาศยานน่านนะครับไปดูซิว่าเกือบร้อยโลเนี่ยนั่งทางเขาแล้วโอเคหรือเปล่าด้วยความที่เบาะเนี่ยนะครับเขาดีไซน์มาเน้นเป็นแบบเนี้ย
เนี่ยมันไม่มีกลิ่นเหม็นพลาสติกเลย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเลย
เบาะโดยสารตอนหลังของ Kia EV5 เนี่ยนะฮะก็ถ้าคุณเทียบตรงๆกับ Honda ซี อาร์ วี รถที่ผมเพิ่งซื้อไปก็ด้วยความที่เบาะเขาเป็น material ที่มันดูลื่นๆเป็นหนังแบบลื่นๆแบบนี้ใช่ไหมซื้อกับข้าวมานะอยากให้มันอุ่นก็ใส่ได้ห้องแอร์ของเบาะโดยสารตอนหลังที่เท้าแขนดึงลงมาหนึ่ง step แล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะครับอันนี้แชร์นิดนึงพอเอาผมเป็นบรรทัดฐานเลยด้วยกันในคลิปนี้ว่าผมเป็นคนเมารถง่ายมากผมนั่งเบาะโดยสารตอนหลังแล้วคุณแบบเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาต่อกันสักสามรอบคันนี้ไอ้รถคันเนี้ย จุดที่มันเป็นผ้าไปดูด้วยว่าการใช้งานจริงนะครับเชียงรายมาสปันวิ่งไปเท่าไหร่กินไฟเท่าไหร่นะ นี่ผู้ชมนะครับสวัสดีจากบ้านสปันนะฮะบ่อเกลือจังหวัดน่านด้วยตอนนี้ เช้าตรู่นะฮะเราเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ นะครับก็คือเดินทางจากเชียงรายเนี่ยมาฮะมาที่สปันซึ่ง ทางเนี่ยคดเคี้ยวนะเป็นทางเขาเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะมีทางราบเนี่ยตีไปสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ performance การขับขี่เป็นยังไงนะฮะสำหรับเจ้า Kia EV5 หรือ อี วี ห้า เนี่ยนะฮะขับเป็นไงย้อนกลับไปดูได้อีกคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้สาระสำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับสวัสดีจากบ้านสปันด้วยเมื่อกี้เราเปิดไปแล้วเนาะเช้าตรู่เลยตอนนี้นะฮะประมาณ แปดเก้า โมงนะฮะก็ที่นี่ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่คนละถ้าเกิดเดินทางมาไกลๆเนี่ยชอบมาพักกันนะฮะบรรยากาศดีแล้วก็เป็นแบบยังเขียวๆยังไม่ได้ถูกทำลายเยอะนะครับก็เอาเป็นว่าทักทายกันเล็กน้อยนะครับคลิปก่อนหน้าเราพาไปลองขับกันมาแล้วสำหรับ Kia EV5 นะครับผมจับฉลากได้รุ่นนี้เลยนะฮะ Earth Long Range หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถไฟฟ้าที่มาพร้อมแบต แปดสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวส์นะครับก็ชาร์จไฟเต็มเนี่ย ดับเบิลยู แอล ที พี เคลมมา ห้าร้อยสี่สิบ แต่ตอนที่ออกจากเชียงรายเนี่ยนะฮะเราดูแบตประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรถเนี่ยโชว์ว่าวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อยห้า กิโลเมตร อันนี้น่าจะมาจากการใช้งานจริงของ ผู้ทดสอบก่อนหน้าผมมันอยู่ที่พฤติกรรมการขับขี่ด้วยว่าเอ้ยคุณใช้ไฟเยอะคุณขับแรงคุณขับอะไรขนาดไหนด้วยนะฮะแต่เหรียญน่าจะประมาณนี้แหละนะฮะห้าร้อยบวกลบเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยนะฮะถ้าคุณกำลังเล็ง Kia EV5 อยู่แล้วคุณคิดว่าเฮ้ยคันนี้นั่งเป็นไงนั่งโดยสารตอนหลังขึ้นเขาลงเขาแล้วเมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพาไปลองนั่งตอนหลังกันนะครับแต่ก่อนจะไปลองนั่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทัวร์คันนี้แบบไวๆกันก่อนเพราะจริงๆแล้วที่งานมอเตอร์โชว์เนี่ยผมเคยพาชมไปแล้วก่อนไปชมการอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะฮะเราไปดูรอบคันภายนอกภายในเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดไปสู่การทดลองนั่งหลังจริงนะครับระหว่างเดินทางลงจากบ้านสปันเนี่ยนะฮะไปที่ท่าอากาศยานน่านนะครับไปดูซิว่าเกือบร้อยโลเนี่ยนั่งทางเขาแล้วโอเคหรือเปล่าไปชมกันเลยครับผม เคยพาชมกันไปรอบนึงแล้วนะฮะแต่ครั้งนี้เดี๋ยวพาทัวร์กันแบบไวๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับที่บ้านสปันเลยนะครับถือว่าโอ้โหวิวดีมากๆนะฮะบรรยากาศนี้ก็เก้าโมงกว่านะฮะยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับด้านหน้าของเรานะฮะ Kia EV5 รุ่น Earth Long Range นะฮะ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถไฟฟ้าที่เป็น sizing จะบอกว่าเป็นกึ่งๆก็ได้นะคือจะเป็นกึ่งๆ เอส ยู วี กึ่งๆ เอ็ม พี วี ก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะรุ่นพี่อย่าง Kia อี วี ไนน์ เนี่ยชัดกว่าใช่ไหมความที่เขาเป็นรถ เอส ยู วี สายลุยแล้วเรื่องของการดีไซน์เข้ามาในสไตล์นี้แล้วก็เรื่องสเปคต่างๆเนี่ยผมว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นที่สร้าง volume แล้วก็ขายดีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอยากจะได้ตัวแรงไปเนี่ยเป็นตัว performance เนี่ยระยะการวิ่งจะน้อยกว่านี้แต่คุณจะได้ความแรงเพิ่มเติมเข้ามานะครับ recap นิดนึงเรื่องของราคานะผู้ชมนะฮะ Kia EV5 เนี่ยตัวเริ่มต้นตัว Light เนาะ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัว Air หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็รุ่น Earth นะฮะ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ Exclusive All Wheel Drive ตัวท็อปเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถนานเจ็ดปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลแล้วก็ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะนาน เจ็ด ปีเลยรับประกันแบตเตอรี่ High Voltage นะครับแปดปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น โลแล้วก็ซื้อตอนนี้เนาะได้ Kia Home Charger นะฮะแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฮะหนึ่งปีเลยสเปคเบื้องต้นนะฮะเขาจะมาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวนะฮะสองร้อยสิบเจ็ดแรงม้าสามร้อยสิบนิวตันเมตรนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย แปดสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวร์นะครับชาร์จไฟเต็มเนี่ยเคลมว่าวิ่งได้ ดับเบิลยู แอล ที พี เนาะห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรถ้าเป็น เอ็น ดี ดี ซี เนี่ยหกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเลยดีไซน์ภายนอกมาเป็นทรงแบบนี้เลยสไตล์แบบ เอส ยู วี นะครับที่ได้นะฮะเอกลักษณ์ความเป็นตัว Kia ยุคใหม่ๆนี่ฝากระโปรงมีเหลี่ยมมีสันโลโก้ Kia เป็น ซี ไอ ใหม่นะครับไฟหน้านี่เขาเรียกว่าเป็นตัว Tiger Face นะครับ Daytime Running Light เนี่ยจะเป็นขอบแบบนี้เวลาคุณขับนะฮะดูด้านหน้าคันรถคันนี้ค่อนข้างชัดเจนโลโก้เรดาร์นะฮะทุกอย่างดีไซน์มาในลักษณะใหม่ตัวลายล้อนี่ อันนี้อาจจะเลอะนิดนึงขออภัยด้วยนะครับสเปคยาง สอง สาม ห้า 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 อาร์ สิบเก้า นะครับแล้วก็จุดชาร์จไฟเนี่ยอยู่บริเวณฝั่งขวา touch เบาๆนะครับมันก็จะเปิดเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับนี่ เอ ซี ดี ซี แบบนี้เวลาจะปิดก็กดปุ่มได้ไป นะครับนี่คือตัวกระจกมองข้างที่เน้นทรงเหลี่ยมนะอย่างที่บอกรถคันนี้เขาจะผสมความเป็นแบบเหลี่ยมๆกับ ดีไซน์ที่มันมีนะฮะ ความเซ็กซี่บางจุดเหมือนกันนะฮะนี่เห็นป่ะ เส้นสายด้านข้างนะเหลี่ยมแล้วก็มุมตรงเนี้ยมือจับเปิดประตูทุกอย่างนะครับก็จะมีในเขาเรียกว่าดีไซน์ใน design language ของ Kia ยุคใหม่ นี่ฮะนี่คือตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะฮะ กระจกมองหลังมีตัวไล่ฝ้านะใบปัดน้ำฝนอยู่ด้านบนนะ เขาซ่อนแบบนี้เลย นะฮะมันไม่ได้อยู่ด้านล่างนะมันซ่อนอยู่ด้านบนแล้วมันก็จะปรับ นะครับส่วนไฟท้ายเนี่ย แอล อี ดี Light Guiding เป็นบาร์ยาวนะฮะโลโก้ Kia ซี ไอ ใหม่ของเขานะครับอันนี้ อี วี ไฟว์ นะฮะรุ่น Earth Long Range หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพอนั่งโดยสารจริงแล้วเป็นไงนะครับประมาณนี้เลยส่วนภายในเนี่ยอันนี้เป็นคู่สีที่ หลายๆคนน่าจะชอบกันนะมันไม่ได้ดำล้วนมันเป็นสีน้ำตาลกับสีดำผสมกัน อ่ะนี่คือ ด้านหน้านะครับด้านหลังล่ะนี่อาจจะรกนิดนึงแต่เดี๋ยวเราเดินทางกันแล้วนะครับ เราจะถ่ายทำนะฮะด้วยการนั่งโดยสารตอนหลังพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันจะมี พื้นที่มันมีความแบบเรียบแบบนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดีกว่า นี่ผู้ชมเปลี่ยนมุมกล้องเรียบร้อยเมื่อกี้เราพูดคุยในภายนอกรถไปแล้วสำหรับ Kia EV5 นะฮะรุ่น Earth Long Range หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเส้นทางตอนนี้เราเพิ่งเลยถนนหมายเลขสามจังหวัดน่านมานะครับซึ่งเส้นทางนี้ก็จะเขาเรียกว่า มีความคดเคี้ยวเป็นเขาขึ้นเขาลงเขาเป็นหลักอันนี้ผมไม่ได้สนับสนุนการรีวิวที่มันผิดกฎหมายนะแต่คือเราอยากจะโชว์ให้ดูว่าในเคสที่ว่าถ้าเกิดเราขึ้นเขาหรือลงเขาแล้วเรานั่งเบาะโดยสารตอนหลังนะครับ Kia EV5 เนี่ยถ้าไม่คาด belt นะครับมันเป็นยังไงดีเดี๋ยวรอดูพอเป็นทางโค้งนะเมื่อกี้คุณเห็นไหมที่ผมสไลด์ด้วยความที่เบาะเนี่ยนะครับเขาดีไซน์มาเน้นเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เบาะเขาดีไซน์มาเป็นวัสดุหนังที่ ผมถามทาง Kia มาแล้วนะครับที่บอกว่าแดชบอร์ดกับตัวเบาะนั่งอะไรเงี้ยมันคือตัว biograde พอมาดูรายละเอียดเจาะลึกจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ biograde หรือ eco friendly เนี่ยมันเป็นวัสดุเป็น material ที่แพงกว่าพลาสติกปกตินะเราอาจจะชินว่าไอ้พลาสติกขึ้นรูปที่มันเป็นแบบเนียนๆเรียบๆอ่ะอันนั้นมันดูดีกว่าพอมันเป็นรีไซเคิลแล้วมันอาจจะทำเป็น
อ่า
material ที่อาจจะเนียนขนาดไม่ได้มันก็จะทำเป็น
ครับ
texture ในความแตกต่างกันออกไปคุณลองดูง่ายๆดิอย่างกล่องใส่ข้าวกล่องโฟมอ่ะกล่องโฟมกับกล่องกระดาษชานอ้อยอ่ะในหนึ่งแพ็คอ่ะแบบห้าสิบกล่องหรือร้อยกล่องอ่ะไอตัวชานอ้อยแพงกว่าเยอะนะ
กล่องชานอ้อยเหรอ อืม
เออนั่นก็แล้วแต่นะครับก็มาแชร์กันแต่นี่ผมถามจาก
อืม
Kia มาแล้วเคลียร์เลยว่าแดชบอร์ดกับตัวเบาะนั่งอะไรเนี่ยนะฮะมันเป็นผสมผสานวัสดุมาจากพวก biograde พวกวัสดุรีไซเคิลนะครับแล้วเขาก็บอกเลยว่าคุณโค้กลองดูรถใหม่ๆเนี่ยอย่างคันเนี้ยที่เราขับมากันเนี่ย มันเป็นทริปที่สองนะทริปแรกเนี่ยรถเพิ่งลงนะครับลงมาจากเรือเลยเพราะฉะนั้นรถใหม่เอี่ยมไม่มีกลิ่นเลยไม่มีความเหม็นไม่มีอะไรเลย
อันนี้โคตรดีเลยนะอันนี้ผมขอพูดแทรกเลยเพราะว่าถ้าเป็นรถใหม่จริงแล้วก็พลาสติก
เนี่ย อืม
ถ้าเป็นรถใหม่จริงๆ แล้วพลาสติกแบบเกรดไม่ดีอ่ะ
อืม อ่า
ผมก็โค้กไวมากเลยนะ ผมแบบต่อให้ขับในกรุงเทพผมก็อ้วกนะ
ขึ้นมานั่งนี่รู้เลยกลิ่นยาง
ใช่ครับแต่เนี่ยมันไม่มีกลิ่นเหม็นพลาสติกเลย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือพอมันเป็นแบบเนี้ยเขา concern เรื่องพวกการระเหยของแบบพลาสติกอ่ะ
อะไรนะ บี ที เอ็กซ์ ผมก็จำไม่ได้นะเขาย่ออะไรสักอย่างเออเออ
มันเป็นมันเป็นสารเคมีที่พอเรา เอารถไปจอดตากแดดไว้แล้วมันจะระเหยออกมาจากคอนโซลจากแดชบอร์ด
อืม
เวลาเราขึ้นไปแล้วก็สูดไปอย่างเงี้ย พวกเนี้ยเขาคือไม่มีเลย
เนี่ยเขาใส่ใจจริงนะ เพราะว่าบางทีเราไปจอดตากแดดแล้วเราขึ้นมา ทุกคนจะบอกหมดว่า เฮ้ยกลิ่นรถใหม่เว้ยไอ้นั่นนะไม่ใช่ของดีนะ
อ่า
ไอ้นั่นนะคือเขามีมีเอฟเฟกต์กับร่างกายนะ
มันเหม็นนะ
ในระยะยาวอ่ะ ยังคงลงทางโค้งยังต่อเนื่องทางเขานะ
ต่อเนื่องครับ
คุณผู้ชมลองดู Kia EV5 นะฮะ เบาะโดยสารตอนหน้า เคนนั่งเบาะโดยสารตรงนี้ เมื่อกี้ผมเพิ่งอ่าขยับกันมานะครับ ก็เคนนั่งเคนสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ เคนนั่งแบบสบายๆมาเลยนะฮะ แล้วเนี่ยผมขยับมานั่งโดยที่แบบไม่ได้ปรับดันเบาะให้มันไปข้างหน้าเพื่อเราจะนั่งสบายนะเบาะโดยสารตอนหลังของ Kia EV5 เนี่ยนะฮะ ก็ถ้าคุณเทียบตรงๆกับ Honda ซี อาร์ วี รถที่ผมเพิ่งซื้อไปก็พูดตรงๆนะ ใครที่ติดตามจะรู้อยู่ ผมสามารถ compare ได้ชัดเจนแล้วเพราะผมลองนั่งทั้งลองขับทั้งนั่งเต็มที่มาหมดแล้ว ระยะ legroom ระยะนะฮะระหว่างแบบพื้นที่เบาะโดยสารตอนหลังกับตอนหน้าเนี่ย ผมรู้สึกว่า Kia EV5 เนี่ยนะฮะพื้นที่ได้เหลือกว่า พอสมควรเลยนะ หลังจากที่ลองมาเนี่ยคุณดู legroom ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โดยประมาณนะครับเนี่ยดู legroom นั่งไขว่ห้างก็ได้ headroom ตัวเบาะเนี่ยอันนี้คือปรับเอนมาแบบแบบนี้เลยคือเอนเกือบจะนอนเลยนะ นี่คือเอนสุดของเบาะเขาแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณอยากให้มันมีความชันมากขึ้นคุณก็ดึงก้านข้างๆนี้ดูนะ นี่ นี่แบบนี้เห็นป่ะ ซึ่งเบาะของเขาเนี่ยมันจะทำงานนะฮะร่วมกันระหว่างตัวแผ่นรองนั่งกับที่พนักพิงหลัง มันจะปรับเป็น step แบบนี้ เนี่ยเอียงลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็สไลด์เกือบนอนไปถ้าเกิดนั่งขึ้นมาไอ้นี่ก็จะเถิบขึ้นมาด้านหน้า มันจะไม่ได้เป็นแบบปะปรับแยกอิสระระหว่างกันนะครับดูนะนี่นี่คือนั่งแบบหลังเกือบตรงเลย นะฮะอันนี้เอนระดับหนึ่ง ประมาณนี้เฮ้ยผมว่าตรงนี้กำลังสบาย ถ้าแบบนี้ แบบนี้ผมว่าเอียงเยอะไปนิดนึงนะครับแล้วก็พอปรับเอียงเยอะมาเนี่ยไอ้ตรงรองหลังตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดันสรีระไปหน่อย มันคือท่าที่ถูกต้องแหละนะฮะตามสรีระศาสตร์เนาะแต่ความสะดวกสบายเนี่ยนะฮะผมว่ามัน มันดันไปเยอะเยอะไปนิดนึงเพราะฉะนั้นผมขอปรับเป็นระดับสองดีกว่านี่ขึ้นมาหน่อยนึง ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้กำลังสวย นะครับแล้วก็เมื่อกี้ลองให้ดูแล้วถ้าเกิดไม่คาด belt ด้วยความที่เบาะเขาเป็น material ที่มันดูลื่นๆเป็นหนังแบบลื่นๆแบบนี้ใช่ไหมนะฮะพอเราลงโค้งหนักๆเนี่ยเคนเห็นป่ะเปลี่ยนเลนเข้าโค้งเนี่ยตัวเราจะสไลด์เพราะฉะนั้นความ safety เนี่ยเขาดีไซน์มาอยู่แล้วแล้วก็พอดึงมาเสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดผมเสียบลงไปใช่ไหมแล้วผมถอดอะ belt มันจะแจ้งเตือนแล้วนะเอออันนี้คือแจ้งไว้หน่อยว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่ belt แต่แรกอะแล้วคุณนั่งอะมันจะไม่ร้องนะครับแต่มันไม่ถูกต้องแหละเพื่อความปลอดภัยเนาะ อ่ะใส่เสร็จปุ๊บ นั่งโดยสารปกติทั่วไปนะครับ สบายอยู่นั่งระดับสองเนี่ยผมว่ากำลังดีเลย เอนเยอะไปผมว่าไม่ค่อยสบายในมุมผมนะ เพราะมันจะเป็นกึ่งกึ่งกึ่งนอนนอนกึ่งกึ่งนั่งนั่งยังไงไม่รู้รู้สึกว่าหลักท่านั่งมันไม่ค่อยถูกต้องแต่เนี่ยกำลังสวย
ใช่ใช่
legroom เหลือ headroom เหลือ ความดีงามคือรถคันนี้นะฮะ พื้นห้องโดยสารเนี่ยมันเรียบถึงกันหมดแบบนี้เลย นี่ดูพื้นที่เหลือเยอะ แล้วก็ความดีงามอีกอย่างของ Kia EV5 นะฮะหรือ อี วี ไฟว์ เนี่ยคุณดูด้านหลังนี้นะ ดึงออกมาไอ้ box ตรงเนี้ยนะครับคุณสามารถปรับเป็นความเย็นนะฮะหรือเป็นแบบ heat box ได้อะซึ่งความเย็นเนี่ยอันนี้มันไม่ได้ถึงขั้นแบบตู้เย็นช่อง freeze อะไรขนาดนั้นนะ องศาเนี่ยมันจะรักษาอยู่ที่ประมาณแบบ ห้า องศา อันนี้คือเย็นสุดนะครับ แต่บอกก่อนว่าไอ้ตรง box ตรงเนี้ยรุ่นรองท็อปไม่มีนะ มีแค่เฉพาะตัว Exclusive ตัวแพงสุดนะครับ ตัวที่เป็นมอเตอร์คู่อะแม้ว่าจะเป็นรุ่น Earth เหมือนกันนะครับ แต่ Earth ตัวนี้ไม่มี รีวิวให้ฟังเฉยๆว่าตัวท็อปเนี่ยพอดึงออกมาอย่างเงี้ย
เป็นตู้เย็นเลยนะ
ตู้เย็นได้ คุณสามารถสำหรับแบบคนเดินทางใช่ไหมแช่กระป๋องโค้กแช่เครื่องดื่ม มันอาจจะแบบไม่ได้เย็นเจี๊ยบเหมือนตู้เย็นนะฮะแต่มันก็เย็นกว่าการแบบไม่ได้แช่นะซื้อกับข้าวมานะอยากให้มันอุ่น พร้อมจะไปกินเวลาขึ้นเขาอะไรเงี้ยก็ใส่ได้นะครับมันมีทั้งร้อนและเย็นเลือกได้นะครับตรงนี้เลยเขาดีไซน์ตรงนี้เป็นกล่องไปแล้วนะครับเขาจะถูกกินพื้นที่ไป ช่องแอร์ของเบาะโดยสารตอนหลังจะอยู่บริเวณเสาบีนะครับแล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างเลยคือด้านบนหลังคา ไฟเป็น touch dim แบบนี้เลยแล้วก็แสงเนี่ยดูหรูดี ไม่ได้เป็นแบบโอ้โห แอล อี ดี ปุ๊บขึ้นมาก้าวร้าวอะไรขนาดนั้นเนี่ยค่อยๆ dim เหมือนแบบไฟที่ดูมีความพรีเมียมอืมอ่ะที่เท้าแขนกันบ้างนะฮะตัว
เนียนๆเนาะ
Earth Long Range คันนี้ ที่เท้าแขนดึงลงมาหนึ่ง step มีที่วางแก้วสองตำแหน่ง แล้วก็ด้วยความที่เบาะของ อี วี ห้า เนี่ยด้านหลังเนี่ยสำหรับฝั่งขวากับตรงกลางเขาต่อกัน ถ้าเกิดปรับเอนเยอะไปที่เท้าแขนมันก็จะยกแบบนี้หน่อยนึง ถ้าคุณอยากให้ที่เท้าแขนเนี่ยมันอยู่ในระนาบที่มันดี คุณต้องปรับนะฮะเบาะไอ้ฝั่งเนี่ยหกสิบ สี่สิบอย่างเงี้ยปรับให้มันยกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แต่การนั่งทุกอย่างโอเค เทียบกันกับ Honda ซี อาร์ วี อี เอช อี วี อาร์ เอส นะครับ คันเนี้ยผมว่าจุดเด่นคือ ผมรู้สึกว่า legroom เหลือเยอะกว่า พื้นที่ตรงพื้นเรียบแล้วมันแบบกวาดขาได้สบาย ผมรู้สึกว่า space ส่วนล่างอะนะส่วนล่างของเราลงไปเนี่ยโอเคมากนะครับ วางของวางขา มีสล็อตทุกอย่างโอเคหมดแต่ด้านบนเนี่ยถ้าเทียบกับ ซี อาร์ วี นะ ผมว่าใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะครับ คือระยะ headroom อะไรเงี้ยเออมันโปร่งตากระจกใหญ่เหมือนกันเออ
นึงได้ไหมโค้กจริงๆอ่ะผมรู้สึกเสียดายที่โอเคไอ้ตู้เย็นอ่ะไม่มีไม่ไม่โกรธนะเพราะว่ามันเป็นรอง
เออ เออ
top ใช่ป่ะแต่
เออ
long range แล้วอ่ะมันควรมีถาดให้เว้ย
เออ
ผมรู้สึกว่าถาดอ่ะมันไม่ควรมีแค่ตัวท็อปที่เป็นขับสี่
เออ
ตัว long range อ่ะบางทีคนใช้งานครอบครัวเป็นหลักเขาอยากได้รุ่น long range ใช่ป่ะ
อ๋อ
มันควรมีถาดเพื่อให้เขาแบบให้เด็กๆนั่งข้างหลังกินข้าวได้
เออ
ให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนข้าวให้คุณแม่ที่นั่งด้านหลังอ่ะป้อนข้าวลูกได้สะดวก
เออ เพราะ
อันเนี้ยไม่ควรมีแค่ตัวท็อปขับสี่
เออมุมมองนี้ก็ถูกนะ เพราะว่าพอเป็น long range แล้วแบบ บางคนเดินทางไกลๆ บางคนแบบ
ใช่
ใช้งานเป็นรถครอบครัวมากขึ้น เพราะยังไงก็ตามเนี่ย เกรดเนี่ยขายดีที่สุดอยู่แล้ว อย่างน้อยให้ถาดมันเนาะ
อืม
เออ อันนี้ก็ฝาก Kia ไว้พิจารณานะครับ ถ้าเกิดในรอบหน้าหรือการ minor change อะไรแล้วแต่นะครับ อันนี้คือ feedback จากสิ่งที่ผมกับเคนพบเจอมานะครับ ก็ประมาณนี้ในตัว long range นะครับ อ่ะ แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือไอช่อง ยู เอส บี เนี่ย คันนี้จะเป็น Type C หมดแล้วนะนะครับ ด้านหน้าก็คุณสามารถเลือกได้ว่าปุ่มนะฮะช่องสล็อต Type C เนี่ย คุณจะเอาแค่ชาร์จไฟ หรือคุณจะเอาชาร์จไฟบวกกับใช้ Apple CarPlay แล้วก็สล็อตด้านขวาคือชาร์จไฟเดียวๆเขาทำมาดีเขาคิดมาเยอะแล้ว ส่วนด้านหลังเนี่ยอีก สอง ช่องไม่ได้อยู่ตรงกลาง อยู่ด้านหลังเบาะนี่เลยนะคุณสามารถเอา Type C เนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็นั่งเล่น ผมว่ามันเป็นตำแหน่งที่โอเคนะ สมมติบางคนเดินทางไกลๆกับครอบครัวนะลูกๆนะ เปิดมือถือดู iPad ดูแท็บเล็ตใช่ไหมเสียบสายต่อได้เลย ไม่ต้องมาร้อยไปตรงกลางไม่ต้องนะครับ ผมว่าตรงนี้สะดวกเออ
ไม่พลุงพลังนะเพื่อนนะ
แต่เขาไม่มีถาดแต่เขามีไอเนี่ยช่องเก็บเอกสารมาให้เล็กๆ เรื่องอ่า power train นิดนึงแล้วกันเสริมกันหน่อยสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้ดู พี โอ วี หรือยังไม่ได้ดูรีวิวรอบคันนะครับ คันนี้เนี่ย อี วี ไฟว์ เนี่ยมาพร้อมแบต แปดสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เคลม เอ็น ดี ดี ซี หกร้อยหกสิบห้า โล ดับเบิลยู แอล ที พี ห้าร้อยสี่สิบ โล นะครับ แต่ตอนที่เราออกตัวจากเชียงรายมาน่านเนี่ยนะครับ มาสปันเนี่ย ไฟเต็มร้อยนะครับ รถมาโชว์ว่าวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อยห้า นะครับ แต่นี่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การขับขี่ของผู้ขับก่อนหน้าด้วยว่าคุณขับเป็นยังไง คุณเจนไฟเก่งไหมนะครับ แต่ผมว่าประมาณนี้แหละสำหรับผมนะครับ เพราะว่า ดับเบิลยู แอล ที พี มันก็ลดหลั่นกันไป ห้าร้อย บวกลบ ถือว่าประมาณนี้
ผมฝากขายของได้ไหมเพื่อน
เออ
เคนน่ะเมื่อวานนะครับที่เราขับจากเชียงรายมาสปันน่ะ
เออ
เคนจดไว้หมดว่าเราใช้ไฟไปกี่เปอร์เซ็นต์คิดคำนวณออกมาแล้วเนี่ย
เออ
หนึ่งกิโลวัตต์ได้กี่กิโลเมตร แล้วถ้าขับด้วยแบบที่เราขับเมื่อวานเนี่ย
อ่า อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์จะขับได้เท่าไหร่ฝากไปดูคลิปที่ช่องเคนกันด้วย
เออ ไปดู ไปดูที่ Gear Up ด้วยนะฮะ
คนด่าแล้วว่า เอ้ามึงก็พูดเลยสิ
เออ ไม่ได้ดิ
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปดูช่องเขาดิ ใช่ป่ะ
<laughs>
เออ นะฮะ ไปดูด้วยว่าการใช้งานจริงนะครับ เชียงรายมาสปันนะฮะ วิ่งไปเท่าไหร่ กินไฟเท่าไหร่นะครับ มาแชร์กัน ผมก็ไปพูดคุยอยู่ในช่องเขาด้วยแหละนะฮะ โอเค ทีนี้ความปลอดภัย แอร์แบ็กรอบคันมีมาให้นะครับ นี่ด้านข้างมีทุกอย่างมีครบหมด แล้วก็ระบบช่วยเหลือขับขี่ อันนี้ลองมาแล้วเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นตัว อ่า Adaptive Cruise Control Lane Keeping กล้องรอบคัน Blind Spot หรือว่าจะเป็น ผมเรียกว่า Honda Lane Watch ก็ได้ ที่เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วกล้องซ้ายติด เปิดไฟเลี้ยวขวากล้องขวาติด แต่มันจะติดใน position ที่เราใช้งานได้ง่ายนะครับ ผมว่าเออเนี่ย ตำแหน่งทุกอย่างมันโอเคหมดแล้ว คอนเซปต์ของรถ Kia EV5 เนี่ย ผมว่ามันดีมากเลยคือเขาดีไซน์รถไฟฟ้าให้คนที่แบบอยากจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ย ไม่ต้องปรับตัวเยอะ เช่นอะไร คุณขึ้นมานั่งบนรถ รถจะยังไม่ได้แบบเปิดแอร์เหยียบเบรกพร้อมขับนะ ขึ้นมานั่งบนรถ คุณเหยียบเบรกกดปุ่ม push start เหมือนรถ ไอ ซี อี เลยนะผมว่าอันเนี้ยมัน friendly user มาก แล้วก็ตำแหน่งของจอกลาง cluster นะฮะแล้วก็ระบบปรับอากาศไฟฉุกเฉินหรือว่าปุ่ม volume เนี่ยมันยังมีปุ่มที่แยกออกมาข้างนอก มันไม่ได้ไปอยู่ที่จอทั้งหมด ผมว่าอันเนี้ยนะครับถ้าเกิดคุณซื้อไปให้ผู้ใหญ่ใช้ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ หรือบางคนยังไม่เคยใช้รถไฟฟ้า ยังไม่เคยใช้รถที่มันมีจอใหญ่ๆ ไม่ต้องปรับตัวเยอะ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะครับ อันนี้แชร์นิดนึง ด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว ไฟว์ Link นะฮะ setting มาทางเขาคุณดูแล้วกันนะ ไหนๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปลองนั่งหลังแหละนะครับเนี่ยเคนยังคงเข้าโค้งขึ้นเขาลงเขาอยู่ตลอดเวลา โค้งที่แบบว่าเรารู้กันดีอะขึ้นมาสปันขึ้นมาถนนหมายเลขสาม
ทางดอยอ่ะ
ไม่มีทางตรงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะทางตรงแทบจะเรียกว่าตั้งแต่ขับมาวันเนี้ยด้วยช่วงล่างด้วยความที่กระจกเขาบานใหญ่มากนะครับผมเอาผมเป็นบรรทัดฐานเลยแล้วกันในคลิปนี้ว่าผมเป็นคนเมารถง่ายมาก ผมนั่งเบาะโดยสารตอนหลังขึ้นมาถนนหมายเลขสามจังหวัดน่านตอนนี้ผมยังไม่เมาเลย แล้วก่อนที่ผมจะถ่ายเนี่ย ผมมีการขยับ ปรับกล้องคุณจะเห็นนะผมปรับมุมกล้องไปปรับมุมกล้องมาเสียบสาย จับนู่นจับนี่ยังไม่เมาเลยเนี่ย ถ้าเป็นรถที่ช่วงล่างดีกว่านี้ ถ้าขับไม่ดียังไงก็เมา
ใช่
การเข้าโค้ง การใช้คันเร่ง การใช้เบรก การใช้พวงมาลัยมีส่วนทั้งหมดนะ
ครับ
เวลาเจอโค้งเท่านี้ คุณรู้แล้วรถเป็นไง คุณใช้พวงมาลัยเท่านี้นะครับ แล้วก็เวลาเจอทางตรง เจอทางขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เหยียบคันเร่งไม่ใช่เหยียบแล้วปล่อย เหยียบแล้วปล่อย
อ่า
เหยียบเนียนๆนะครับ ยิ่งรถไฟฟ้าเนี่ย เติมแล้วก็ยก เติมและยกนิดหน่อยพอ ไม่ต้องแบบเหยียบจมยกอะไรขนาดนั้น ยังไงก็เมาถ้าคุณขับแบบนั้นนะครับ คนขับเนี่ยมีส่วนแต่ช่วงล่างต้องยอมรับว่า ทำมาได้ดีนะ
อืม
ดีค่อนข้างมากเลยสำหรับคันนี้ เพราะว่า ถ้าผมเทียบกับ ซี อาร์ วี ในการนั่งเบาะโดยสารตอนหลัง คันนี้เนี่ย ถ้าเป็นทางตรงเหมือนกันนะ ไม่ค่อยต่าง มีความนุ่ม มีความแน่น แต่ก็มีอาการโยนโยนติดปลายมาคล้ายๆกัน แต่ถ้าเกิดขับทางตรง ความเร็วประมาณ หกสิบถึงร้อย แล้วคุณแบบเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาต่อกันสักสามรอบ คันนี้จะมีอาการโยนกับ ซี อาร์ วี นิดนึงนะครับ ซี อาร์ วี จะมีความ tough มีความแน่นมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การขับนะครับ เนี่ยภาพรวมเนี่ยผมถือว่าเป็นรถที่ช่วงล่างโอเคเลย นั่งแล้วไม่เมาขับแล้วไม่เมานะเจอโค้งหนักๆเนี่ยอาจจะมีแบบ
อืม
สมองตามร่างกายไม่ทันบ้างเล็กน้อย แต่ไม่แย่นะการันตีแบบนี้เลย แล้วก็เป็นรถที่นั่งสบาย การเก็บเสียงความที่รถไฟฟ้านะครับ ถ้าเก็บเสียงไม่ดีอ่ะยังไง ambient ข้างนอกเนี่ยชัดเจนมาก แต่คันเนี้ย ambient ข้างนอกไม่ค่อยได้ยินเลย
อันนี้ดีอันนี้ชมเลย
ขับมาร้อยหนึ่งขับมาร้อยยี่เจอมอไซค์ขับผ่านไปข้างๆ ไม่ค่อยได้ยิน
ผ่านสิบล้อผ่านรถใหญ่ตอนเราแซงขึ้นเขาด้วยนะคือเขาก็ต้องรอบต่ำและเครื่องดังด้วยนะ
อืม เออ อ่า
ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าดังเข้ามารบกวนข้างใน
คือเรารู้สึกว่ามันมีเสียงมีเสียงท่อแบบคืดอะไรเงี้ย
ครับ
แต่มันไม่ได้ดังน่าเกลียด ไม่ได้เข้ามาแบบโอ้โหดังน่าเกลียด
อืม
หนวกหูว่ะไม่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ภาพรวมการนั่งประมาณนี้ไขว่ห้างได้ นะฮะ อ่า พื้นที่ headroom ก็เหลือ เอาเป็นว่าค่อนข้างประทับใจนะครับ
ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงได้ไหมข้างหน้าเนี่ย
เออ
ฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือเบาะคู่หน้าเขาอะ
อืม
นอกจากปรับไฟฟ้าแล้วมี lumbar แล้วอะ
อ่า
มันมีนวดอะ
มีนวด
ผมกดมาผมเพลินมากเลยเนี่ย
แต่ถ้าเป็น อี วี ห้า เนี่ยนะฮะ ไอ้ระบบนวดอะถ้าเป็นตัว Earth Long Range นะ
ครับ
ระบบนวดคุณกดปุ่มเสร็จปุ๊บ มันจะนวดแค่ประมาณแบบ lumbar เห็น
มันก็จะบึ๋มบ่ำเป็น lumbar แบบดันเข้าดันออกเฉย
เออบึมบัม เออ แต่ผมถามมาแล้ว ถ้าคุณอยากได้นวดที่
ๆนวดเป็นโปรแกรมใช่ไหม
perfect กว่านี้ คุณจะต้องไปตัวท็อป ตัวมอเตอร์คู่
โอ้
แล้วทางเกียเขาบอกมาแล้วว่า อี วี ห้า ไอเบาะนวดอะตัวท็อปอะดีกว่า อี วี เก้า อีก
จริงป่ะ
จริงเพราะว่า อี วี เก้า อะเคน ไอการนวดของเขาอะพอเปิดเสร็จปุ๊บอะมันจะเหมือนเป็นการสั่น
อ๋อ
มันจะเหมือนเป็นการสั่นไอแผ่นรองนั่งอะมันจะแบบว่าตื้ออะไรอย่างนี้แต่อันนี้มันสามารถเลือกโหมดได้
เออเออ
หรือถ้าเกิดให้เทียบแบบเข้าใจง่ายๆ
โอ้
ก็เหมือนพวกเบาะนวดตามห้างอะ
รู้งี้เมื่อกี้เปลี่ยนกับรถพี่แทนเนาะ
เออ
จะได้ลองเล่น
คุณรู้ไหม คุณผู้ชม หรือเคนก็ดี ไอ้รถคันเนี้ย จุดที่มันเป็นผ้า ผมกำลังหาอยู่นะ เขาบอกว่ามันจะมีเป็นผ้าด้วย มันเป็นผ้าที่ทอใยมาจากขวดพลาสติก
อ่าเป็น
ขวดเพชรอะ เอาขวดเพชรที่เรากินน้ำเปล่าเนี่ยแหละนะครับ
ครับ
มารีไซเคิลซึ่งผมก็ถามว่า เฮ้ย เกียทำเองเหรอ เขาบอกว่าเป็นซัพพลายเออร์ที่ co กับเกียแล้วเป็นบริษัทที่เขาเก่งเรื่องการรีไซเคิลพลาสติกอยู่แล้ว
รีไซเคิลลิ่งอ่า
เออ ผมก็บอกเออ
ไอเดียรถมันดีนะเออ
เออเจ๋งดี แล้วก็ที่เคนชอบเลยคือกุญแจ
อ่ากุญแจสวยครับ
กุญแจมันก็ กุญแจมันเหมือนวัสดุที่ทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติป่ะเหมือนหินเหมือนอะไรอย่างงี้ป่ะ
เป็นรู้สึกเหมือนธรรมชาติแต่ว่าในขณะเดียวกันดูหรูหราด้วย
เออ
ดูดีมากผมเอาเอาเอาให้คุณผู้ชมดูอะ
อ่ะ อ่ะ ผมบอกไม่ถูกนะ มันจะเป็นพลาสติก
ต้องลองจับต้องลอง
เออ พลาสติกก็ไม่ใช่ จะเป็นหินก็ไม่ใช่ แต่ผมว่ามันมีกึ่งกึ่งหินว่ะ เพราะว่าพอมันโดนแอร์มันเย็น
อ๋อ
มันเย็นแบบหินน่ะ เออ แต่ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคืออะไร
ดูดีดูดีนะครับ อ่ะ ไปลองดู อยากไปดูคันจริงนะฮะ ไปลองขับ ไปลองอะไรกันได้ที่โชว์รูมเกียใกล้บ้านท่าน อันนี้คือ จะพูดว่าผมอวยก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ารถมันดีจริง ดีจริงเราก็ต้องบอกกันนะ ทั้งผมและเคนคือรีวิวกันตามปกติอยู่แล้ว
อืม
ส่วนไหนที่ไม่ดีเราก็บอกนะครับว่า เออ วัสดุรีไซเคิลก็ดีจริง แต่ไอจุดที่มันดู look cheap ไปหน่อยก็คือด้านล่าง
อืม
ไอเกะเนี่ย เออ คนทางเกียเขาบอกจริงครับพี่โค้กคือมันเป็นพลาสติกที่เกิดรอยง่ายหน่อย
อืม
เออ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ก็จะมีดีมีเสียแตกต่างออกไปทีนี้ ถ้าอยากดู performance การขับขี่จัดเต็มนะครับ อดใจรอหน่อย แต่ถ้าเกิดอยากดู พี โอ วี การขับแบบขึ้นเขานะฮะ ดูซิว่ามันไต่เขา performance มันพอไหมนั่งสองคน ไปดู พี โอ วี ได้ หรืออยากดูอัตราบริโภคการกินไฟของเขาว่าขึ้นเขามาเนี่ยนะครับ เชียงรายมาน่าน พิมพ์ไปเลย Gear Up นะครับ หรือถ้าเกิดอีกคลิปหนึ่งโอ้โห นี่ฝากร้านเยอะมาก อีกคลิปหนึ่งพูดคุยระหว่างโค้กเคนนะครับ แล้วก็คุยกันมาเนี่ยภายนอกภายในในมุมมองโค้กเป็นไง มุมมองเคนเป็นไงสำหรับเกีย อี วี ไฟว์ คันนี้ไปดู Gear Up ได้นะ เพราะฉะนั้นก็คอนเทนต์แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ทั้งนั้น ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe โค้กเคนทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ครับ
นี่นั่งมา
ยังอีกนิดนึง อีกครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงสนามบินครับนาย
ถ่ายถ่ายมา ยี่สิบสาม นาที
เออ
เนี่ยทางไม่เมาเนี่ยผมไปแล้วนี่ปกติด้วยนี่นั่งถ่ายคลิปด้วยยื่นหน้าไปยื่นหน้ามา
แล้ว
เฮ้ยโอเคมากผมว่าถ้าเปรียบ feel รถเกียร์ในยุคนี้ผมว่าเกียร์เขาจะมาโทนคล้ายๆแบบ Mazda คือ
อ่า
แน่น firm แต่อาจจะไม่แบบแข็งเท่า Mazda นะแต่
อืมอืมอืม
ความดีงามคือมันไม่เมา คุณสังเกตไหมรถ
เออ
Mazda Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ ห้า ขับขึ้นเขาก็เลยก็ไม่ค่อยเมา
อืม
ผมรู้สึกว่าการดีไซน์เบาะดีไซน์แบบการโยนตัวเวลาขับรถอ่ะมันไม่มันไม่เยอะอ่ะเออความ stable ตัวรถ stability ตัวรถมันโอเคไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้โห เต็มอิ่มกันเลยวันนี้ขึ้นเขาลงเขากันเนอะ
ครับ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ